คุณหมอนักโภชนาการถึงห้ามไม่ให้เรากินอาหารประเภทแปรรูปหรือแช่แข็ง รู้ไหมคะว่าทำไม สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนที่เป็นโรคไตนะคะ คงสงสัยว่าทำไมเราเป็นโรคไตแล้วคุณหมอนักโภชนาการถึงห้ามไม่ให้เรากินอาหารประเภทแปรรูปหรือแช่แข็ง รู้ไหมคะว่าอาหารแปรรูปหรืออาหารแช่แข็งมีส่วนผสมนะคะที่จะทำให้เพิ่มภาระการทำงานของไตเราได้ทำให้ไตของเราทำงานหนัก โดยเฉพาะสารที่มาจากกระบวนการผลิตค่ะ เช่นโซเดียมในรูปแบบต่างๆ ที่ใช้เพื่อปรุงรสชาติ ยืดอายุอาหาร และคงสภาพอาหารรักษารูปลักษณ์ของอาหาร เริ่มจากสารที่ใช้ในอาหารแปรรูปนะคะ เช่น เกลือจะช่วยเพิ่มรสชาติและก็ทำให้อาหารนะคะ เก็บไว้ได้นานขึ้น รวมถึงเกลือฟอสเฟตที่ช่วยรักษานะคะปริมาณน้ำในอาหารทำให้อาหารนะคะคงสภาพอยู่ได้อยู่ในสภาพที่เหมาะสม ส่วนโซเดียมไนเตรตและก็โซเดียมไนไตรท์ก็เป็นอีกสารเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งนะคะ ที่ช่วยให้เนื้อสัตว์ไส้กรอกแฮมมีสีสันที่น่าทาน และมีสัมผัสที่นุ่มน่ากินนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสารโซเดียมซอเบตซึ่งโซเดียมซอเบตนะคะก็จะเป็นเหมือนสารกันบูดอีกตัวหนึ่งที่ทำให้อาหารมีอายุอยู่ได้นานขึ้นสำหรับคนที่เป็นโรคไตไตเสื่อมการทำงานของไตผิดปกติ การที่เรากินอาหารที่มีโซเดียมสูงๆเหล่านี้เข้าไปเยอะๆ ก็จะทำให้ความดันเราสูงไตเราทำงานหนักได้ ซึ่งในระยะยาวก็ทำให้ไตเราวายได้ หรืออาการไตเสื่อมของเราที่มีอยู่อาจจะแย่ลงกว่าเดิม อันนี้ค่ะจึงเป็นสาเหตุที่คุณหมอและผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าให้เลี่ยงในเรื่องของอาหารแปรรูปอาหารแช่แข็ง หรือทานในปริมาณน้อยๆนะคะ เพื่อรักษาสมดุลแร่ธาตุในร่างกายแล้วก็ลดภาระการทำงานของไตด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคำถามที่ว่าทำไมเราเป็นโรคไตแล้วคุณหมอคุณพยาบาลหรือผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงพวกอาหารแปรรูปหรืออาหารแช่แข็ง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ